5 4 3 2ค่ะพี่พชร์คะวันนี้เรียกว่า ได้เลิกเข้า ฉายรอบคนทัศน์ก่อนเป็นไงบ้าง
ครับก็ได้เลิกแล้วนะหลังจากที่ถ่ายทำมานานนะครับก็เป็นหลวงพี่แจ๊สในลุคใหม่ๆคือ ไม่ใช่คือสึกจากออกพระสึกจากพระแล้วก็มาเล่าชีวิตของพี่แจ๊สซึ่งแตกต่างกับพี่แจ๊สที่ผ่านมาแน่นอนแล้ว เราไม่ได้เน้นเรื่องพระ แต่เราเน้นเรื่องสังคม จากทางธรรมไปสู่ทางโลกไปดูว่าหลวงพี่แจ๊สพอไปสู่ทางโลกแล้วจะเป็นยังไงนะครับไปเจอกับ แม่นะครับก็ป้ารัตนาไปเจอกับ น้องสาวที่เที่ยวบาร์โฮสประจำนะไปดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าพี่แจ๊สเต็มที่เรื่องนี้นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อหมอปลา ใบ บังหน้าเปล่าเขาเรียก
แต่รู้สึกว่าจากตัวอย่างมานี่คือสึกมาแล้วทรหดเหมือนกันนะชีวิต
ศึกแล้วมาเจอทางโลกนะฮะเพราะว่ามันทางโลกเนี่ยมันกิเลสตัณหาเยอะแต่พี่แจ๊สก็ลุยลุยแต่ไปกันได้ว่าไม่เหมือนสองภาคที่ผ่านมาสนุกแน่นอนครับ
อย่างพี่พชร์เองก็หยิบสถานการณ์ต่างๆที่เป็นกระแสไวรัลมาใส่ใน
ก็ลองไปดูเพราะมันก็มีหลายอันนะเพราะว่าหนังเราก็
ภาพยนตร์
ให้มันในนั้นอยู่แล้ว อันที่คาดไม่ถึงว่าจะมีในหนังก็มีนะ อย่างเหตุการณ์แผ่นดินไหวอ่ะไปดูเลย ในพี่แจ๊สก็ไหวเหมือนกันไปดูกันนะครับครับผม
แต่นักแสดงก็พี่พชร์ก็ยังเยอะมากๆสำหรับเรื่องนี้
นักแสดงเยอะก็มีทั้งนักแสดงใหม่แล้วก็นักแสดง เกือบใหม่ นะแล้ว นะเพราะทุกคนก็เล่นกันเต็มที่นะครับ ใหม่แต่หน้าตาแต่ฝีมือไม่ใหม่ครับผมแล้วก็มีนางเอกใหม่
รับรองว่าฮาแน่นอน
หาแน่นอนจะพูดอะไรบ้างไหม
พี่แจงฮะยังไงนะ
เขาถามพี่อยู่ไง
มารับเล่น
เฮ้ยเขาถามเธอแล้ว
ถามหนูแล้วเหรอ
พี่แจงคะมารับเล่นของพี่พชร์ยังไงบ้างฮะ
ก็ตอนแรกๆพี่เขาบอกว่าแจงมาช่วยพี่นิดหน่อย นิดหน่อย
มาถึงอะไรจริง
นิดหน่อยก็ยาว
อ่าฮะ
กลายเป็นว่าก็ลองเล่นแล้วแจงก็บอกว่าลองเล่นดู เผื่อจะช่วยทำมาหากินได้บ้าง
ใช้กำลังผ่อนอพาร์ตเมนต์ใหม่กันอยู่
ใช่เราผ่อนบ้านใหม่กันอยู่ก็เลยต้องรับค่ะ
ใช่ไปดูได้ว่าแจงจะไม่ได้เป็นแบบนี้เลย
อ่าฮะ
ไปดูเลยว่านางเล่นดีแค่ไหน
เป็นยังไงแม่
ครับผมก็ดี
ก็เล่นหนังพี่พจน์ไม่ค่อยมีอะไรเลยค่ะนอกจากกระดูกเกือบหักแขนช้ำ คือ
ใช้งานหนักขนาดไหนเหรอเหลือบทมันหนัก
ก็ล้มหมุนหมุนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยห้าตลบ
ใช่ต้องไปดูนะครับ
ถ้าเป็นผู้กำกับคนอื่นเขาก็จะบอกว่าพักก่อนแจงไปโรงพยาบาล
แต่นี้
แจงพี่ขออีกรอบอีกรอบเดียว
อ่าฮะ
นะครับปล่อยให้ พี่สมปองพูดบ้างไหมดราม่าเยอะพักหลังเนี่ย พูดนิดเดียวนะ
ครับจริงๆผมแจมตั้งแต่หลวงพี่แจ๊ส 4G
ครับ
นะครับแล้วก็มาหอแต๋วแตกแล้วมาเรื่องนี้ครับ ก็มันมีทั้งเหนื่อยทั้งสนุกทั้งดีใจปลื้มใจท้อใจก็มีพ
ถูกี่ด่าไหม
ปองเล่นเยอะเกิน
ถูก
เล่นเกินแจ๊ส วันต่อมาพี่ปองทำไมไม่เล่น พอเสร็จก็มาตบหลังพี่ปองขอโทษนะ คือเวลาเรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้ออะไรเงี้ยครับเราก็เห็นพี่พจน์แบบทำงานตั้งแต่ตี 4ตี 5เนาะแล้วเราบางทีเริ่ม5-6 โมงเย็นนั่งรอดื่มกาแฟทานข้าวรอเราก็เอ๊ะบ่นว่าเหนื่อยแต่พี่พจน์เขาก็เหนื่อยมาก่อนเราอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเฮ้ยเราไม่เหนื่อยหรอกจริงๆแล้วพี่เขาเหนื่อยกว่ามันได้ข้อคิดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
แล้วหมอปลาเล่นหนังรู้สึกยังไงครับพูดหน่อย
รู้สึกว่ามันยากมากพี่ปกติผมทุบศาลอย่างเดียวซึ่งที่แรกพี่พจน์ติดต่อไปผมก็ภาวนาว่าอยากมีฉากทุบศาลบ้างสุดท้ายไม่มีพี่แล้วพี่พจน์ก็รู้ว่าไม่มีบทนะพี่แล้วเราต้องระวังรอบแรกก็พูดถูกแกบอกว่าผิดสุดท้ายก็พูดในรอบแรกอะพี่แล้วไม่รู้ว่าแกใช้อันไหนอะ
ใช่อย่างนั้น
ฮะเพราะว่าเล่นเป็นพระ
อย่างเรื่องนี้พี่แจ๊คเริ่มแบบสึกแล้วค่ะพี่แจ๊คแบบสึกแล้วจริงๆความเป็นมาที่สึกเรื่องนี้ภาคนี้เพราะอะไร
อ๋อสาเหตุที่พี่แจ๊สสึกก็ไปดูในหนังเอาเขาบอกตัวนี้ไม่ได้ว่าสึกเพราะอะไรนะครับแต่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าโคตรซิ่งแต่ไปดูว่ามันมากนะครับคือเป็นหนังที่อีกเรื่องหนึ่งที่ตั้งใจทำก็ตั้งใจทำทุกเรื่องแหละแต่เรื่องนี้ตั้งใจทำมากที่สุด นะครับครับผม
แต่ว่าจริงๆแล้วการเป็นพระอาจจะแบบว่าตลกไปไม่ได้
มีสอนในหนังมันจะมีสอนเยอะมากเรื่องนี้ใครบอกไม่มีสาระ ใครบอกว่าหนังเรื่องนี้ไม่มีสาระนะตบปากเลยนะ แล้วอย่ามาบอกนะว่าหนังไร้สาระอะไรไปดูเอาเยอะมาก
อย่างพี่แจ๊คเองก็ร่วมกำกับด้วย
ร่วมกำกับด้วยพี่แจ๊คก็ร่วมกำกับด้วยพี่แจ๊คก็จะกำกับพวกป้ารัตนาพวกเอกคุงอะไรเงี้ยพวกเขาเล่นด้วยกันไงพอเขาเล่นด้วยกันพี่ไม่สามารถที่จะไปคุมได้ไงแต่พี่แจ๊คก็คุมตลอดซ้ายขวาหน้าหลัง พี่แจ๊คเหนื่อยแล้วก็ช่วยคิดมุกอะไรเงี้ยครับผม
กับก้าวรัตนาทำไมถึงไม่เข้าขา
ก็ป้ารัตนาไม่เข้าขากันทุกคนนะ
แต่ดูชัดเจนกับทุกคนมากเลยค่ะ
อะไรนะ
แต่ดูชัดเจนกับทุกคนมากไม่เลย
ไม่ป้ารัตนาไม่มีอะไรก็รู้เขาเป็นอย่างนั้นแต่เราก็เข้าใจแต่แกก็ไปดูในหนังไม่คิดว่า คือที่ป้ารัตนามาเล่นเพราะว่าป้ารัตนาน่ารักนะและที่สำคัญเราก็ให้โอกาสป้ารัตนาว่าอยู่บ้านเขาก็เหงาก็มาเล่นหนังให้คนที่คิดถึงป้ารัตนามาดูกันนะครับเรื่องนี้บอกว่า ป้ารัตนาเล่นตั้งแต่ต้นจนจบ เรียกว่าเป็น MVP ของเรื่องเลยก็ได้นะครับลองไปดูกันอย่าดูถูกป้ารัตนา นะฮะ
เรียกว่าเป็นการปลุกปั้นศิลปินที่คนยังแบบใช้ได้อยู่ป้ารัตนาก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่
ก็ปั้น คนธรรมดามาได้มามากแล้วก็ปั้นคนพิเศษ
ว่า
นะครับนอกจากป้ารัตนาก็มีหมอปลาคนพิเศษ สมปองคนพิเศษ เพราะเครียดทั้งวัน ยังไงก็ฝากด้วยครับผม
ในฐานะคนทำหนัง หวังคาดหวังรายได้ไงบ้าง
ในฐานะคนทำหนังทุกคนก็หวังรายได้กันทั้งนั้นนะครับยังไงก็ฝากเข้าไปดูกันถ้าใครเครียดจากเหตุการณ์เศรษฐกิจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไปดูเรื่องนี้รับประกันได้ว่าหัวเราะแน่นอนแล้วก็ได้ข้อคิดดีๆกลับบ้านนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วย
ก็ได้รอยยิ้มกันไป
ได้รอยยิ้ม
ร้อยล้านเลยไหมคะคุณเรื่องนี้
อ๋อก็อยากได้นะครับแต่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมให้เกิน100 ล้านก็ดี
ในยุคที่หนังไทยมันรุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่พชร์
นะ
เรารู้สึกกดดันไหมคะในยอดในตัวเลข
ในหนังไทยมันไม่ได้วูบหรอกครับหนังยัง หนังไทยอาจจะแบบยังไม่โดนใจคนที่เขาอยากดูอะไรอย่างเงี้ยฮะ ที่ทำกันมาก็อาจจะแบบว่ายังไม่ถูกใจฉันอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ถูกใจแน่นอน
คือเรา
พี่พอคิดว่าในฐานะที่เราทำหนังร้อยล้านไปหลายเรื่องคิดว่ามันยากไหมกับการที่ในยุคนี้ที่ต้องทำร้อยล้านได้
อ๋อยุคนี้มันยากครับเพราะยุคนี้โซเชียลมันเยอะนะครับมีทั้งเราก็เตรียมใจไว้แล้วพอทำหนังปุ๊บก็เตรียมใจไว้แล้วมันก็ต้องมีด่าบ้างด่ามั่งไม่ตินู่นไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นั่นก็ไม่ดีโดยเฉพาะพี่พจน์จะโดนบ่อยนะฮะแต่ก็ดีครับพูดถึงดีกว่าไม่พูดอะไรเลยพูดถึงให้หนังมันเป็นกระแสดีกว่าเงียบไปเลยก็ด่าได้นะครับแต่ด่าในความรู้สึกที่ได้ดูหนังไม่ใช่ด่าเพราะอคตินะครับพอพจน์อานนท์และเกียรติไม่ใช่คุณไปดูหนังก่อนแล้วค่อยมาด่ากันนะฮะ
พี่พชร์มองยังไงที่คนไทยไม่อยากเข้าโรงแต่ว่าเราดูใน
ครับผม
Netflix เลย
คนไทยไม่อยากเข้าโรงแต่ทุกคนก็ต้องเข้าโรงนะครับวันหนึ่งนะฮะ
คนละโรง คนละโรงแล้ว
แล้วเราก็ถามว่าทำไมคนไทยไม่อยากเข้าโรงถึงวันนั้นมันก็ได้เข้าเองแหละครับ
ใจเย็นแม่
โรงหนัง
เพราะโรงหนังก็ ไปดูครับเพราะว่าดูหนังในโรงหนังเนี่ย มันได้อรรถรสมากกว่าที่ไปดูทีวีดูตามสตรีมมิ่งอะไรเงี้ยเราอาจจะดูไปหลับไปไม่รู้เรื่องแต่ดูในหนังเนี่ยเราต้องตั้งใจดูเพราะว่าเงิน
เสียค่าตั๋วแล้ว
260 บาทเนี่ยเสียดายแน่นอนถ้าไม่ตั้งใจดูนะฮะก็อยากให้ดูกันนะครับช่วยๆกันสนับสนุนหนังไทยเพราะว่า จะได้มีหนังไทยไว้ดูกันครับผม
จริงๆพี่พจน์ทำเอาหลวงพี่แจ๊สเป็นจักรวาล
ไม่หลวงพี่แจ๊สเขาก็มีจักรวาลของเขาอยู่แล้วอย่างหอแต๋วแตกเนี่ยเขามีของเขาอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้เป็นคนเรียกว่าจักรวาลหอแต๋วแตกส่วนใหญ่แฟนๆเป็นคนเรียกนะครับ
ใคร
อ๋อยังไงก็ฝากนะครับวันที่1 พฤษภาคมนี้วันแรงงานนะมาดูกันเยอะๆนะครับมาดูว่า หลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งเนี่ยมันแตกต่างจากหลวงพี่แจ๊ส 4G กับ 5G ยังไงรับประกันได้ว่าได้เสียงหัวเราะกลับไปแน่นอนดูกันทั้งครอบครัวสนุกกันทั้งครอบครัวครับ ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
เออ